สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่นเกม Dead by Daylight นะครับ ถึงแม้ว่าคลิปไอภาพประกอบเนี่ยมันจะเป็น เมนูหน้าเกม Dead by Daylight ก็ตามนะครับ คือไม่ใช่หรอกผมไม่รู้จะเอาอะไรเป็นวิดีโอประกอบแล้ว ก็เลยเอานี่เลยแล้วกัน <coughs> ครับ คือคลิปนี้นะครับจะมารีวิวแล้วก็เป็นรีวิวกึ่ง reaction เพลง kinou yori motto suki นะครับ ก็เป็นเพลงรอง ซิงเกิลที่ 12 นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงอ่านชื่อญี่ปุ่นคล่องนะครับ นี่ครับสคริปต์อยู่นี่ เพลงนี้นะครับ แปลเป็นไทยว่าชอบเธอมากกว่าเมื่อวาน ซึ่งเพลงนี้นะครับก็ได้ น้องเหมย CGM48 เป็น center นะครับ ซึ่งมาจากการเลือกตั้ง General Election ครั้งที่ 3 ที่ผ่านมาเมื่อตอน เมษายนนี้นี่เอง น้องเหมยก็เป็น center ครับ เพราะว่าได้อันดับที่ 33 ก็เป็น center ของ Next Girl ไปก็คือเพลงนี้เพลงชอบเธอมากกว่าเมื่อวานเนี่ยครับ ก็ สมาชิกนะครับเซมบัสึในเพลงนี้นะครับ นอกจากน้องเหมยที่เป็น center ก็จะประกอบไปด้วย จิ๊บ เกรซ นิกกี้ แองเจิล โยเกิร์ต นาย เจดา ลตา มายู แพนเค้ก นีนี่ ปิง มีน พัน แล้วก็เอิร์ธครับ ซึ่งนี่ก็คืออันดับที่ 34 ไปจนถึงอันดับที่ 18 ของการเลือกตั้งที่ผ่านมานะ คือเพลงเนี่ย เนื้อเพลงแนวเพลงเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับความรัก ไปทางที่แบบว่าแอบชอบ คนคนหนึ่งอยู่ เนื้อเพลงนะครับก็ ใน MV ก็จะมีธีมแบบธีมโรงเรียน ล็อกเกอร์ โรงยิม คืออารมณ์ที่ผมดูครั้งแรกเว้ย ผมนึกถึงเพลง Reborn เลย เพราะ Reborn มันก็ ทำนองนี้เหมือนกัน ครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึงจุดที่ผมชอบแล้วก็จุดที่ผมไม่ชอบนะ คือ จุดที่ชอบเนี่ย คือเพลงแปลออกมาแล้วอะมันฟังง่าย มันไม่รู้สึกขัดหรือรู้สึกแปลกๆ มันฟังง่ายลื่นหูดี แล้วก็ ชุดเต็ม ชุดเนี่ยชุดสีขาวอะน่ารักสดใสมาก คือ แบบมีความเป็นไอดอลญี่ปุ่นจริงๆเลยอะ คือแว็บแรกที่เห็นอะขอโทษนะ ผมนึกว่าออกมาจาก maid cafe ซะอีก แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แต่ผมมองว่า มันก็ดีคือมันน่ารัก น่ารักสดใสเลย ต่อไปครับ ข้อดีต่อไปก็คือ story ใน MV พอเข้าใจง่าย ไม่ค่อยซับซ้อนหรือชวนงง เนื้อเพลงก็เกี่ยวกับว่าแบบว่าเราแอบชอบ แล้วก็คือใน MV feel เหมือนประมาณว่ามารอเรียนวิชาน่าจะวิชาพละมั้งแล้วแบบว่าอาจารย์หรือครูสอนยังไม่มาสักที ก็เลยน้องเหมยก็เลยสอนเองเลยละกัน นั่นแหละ ก็ไอ้ที่สอนเองเนี่ยระหว่างที่สอนเองเนี่ยก็จะแบบว่าเราเห็นความน่ารัก ความแบบว่าเห็น member แบบว่าแสดงหรือเล่นกันใน MV นั้นด้วย แล้วก็เรื่องต่อไปที่จะพูดคือ ที่เป็นข้อดีนะก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าหลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกันแหละคือ member น่ารัก ซึ่งในส่วนของผมที่บอกคือ member น่ารักมากทั้งในชุดพละก็คือชุดธีมสีแดงขาว ชุดเซมก็น่ารักเหมือนกันคือมันน่ารักทั้งชุดเซมแล้วก็ชุดพละเลย โดยเฉพาะลาตานินี่เกต บอกเลยว่าน่ารักมาก แล้วก็ อาจจะพูดถึงไม่ได้คือ center ครับคือ center เนี่ยมันเด่นอยู่แล้วถูกไหมคือชุดเซมอ่ะ ถ้าที่ดูมาน่ะ คือชุดเซมคนอื่นน่ะก็จะเหมือนกันหมดแต่ของน้องเหมยอ่ะผมสังเกตดูอ่ะจุดที่ไม่เหมือนเลยคือเหมือนน้องจะมีหมวกหรืออะไรสักอย่างนึงประดับตกแต่งอยู่บนหัวนะ จุดที่สองคือแน่นอนแล้วครับว่า center เด่นอยู่แล้วน้องเหมยในเพลงนี้คือเด่นมากคือน้องน่ารักแบบ น่ารักสดใสแบบสดใสจ๋าๆเลยอ่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่ผมว่าเฮ้ยน้องแบบคือน้องอยู่ในเพลงนี้คือโคตรน่ารักอ่ะ คือเพลงอื่นถามว่าน่ารักไหมก็น่ารักแต่ว่าด้วยความที่น้อง อยู่แบบว่าเป็น center เพลงนี้บอกเลยว่า คือแบบว่าความเป็น center มันออกมาฉายได้แบบดีเลยทีเดียวนะ ครับต่อไปจะมาพูดถึงจุดที่ผมไม่ชอบนะ อย่างแรกเลยครับคือ MV นี้เนี่ย ความระดับความคมชัดของมันนั้นสูงสุดอยู่ที่ 1080p ก็คือ HD แหละ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย คือเพลงที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยความคมชัดอ่ะเขาทำถึง 4K ได้นะคือเพลงก่อนมันทำได้เว้ยแต่ว่าเพลงนี้กลับไม่ 4K เฉยเลย ซึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่คุณภาพแบบว่าการถ่ายหรือว่าอะไรยังไงหรือเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือเปล่านะ แล้วก็เกี่ยวกับความคมชัดอีกอย่างหนึ่งครับคือ ที่ความคมชัด 1080p เนี่ย มันยังมีบางจุดเอ้ยทุยมันยังมีบางจุดที่รู้สึกว่าภาพมันยังแตกๆอยู่ อารมณ์เหมือนผมดู ที่ระดับความคมชัด 480p ยังไงอย่างนั้นเลยนะ อันนี้คือจุดที่แบบว่าผมแบบ ไม่ชอบอะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือบางจังหวะใน MV เนี่ยเหมือน member กับฉากอะมันจะดูกลมกลืนกันอะคือให้พูดอีกอย่างนึงก็คือเหมือน member มันถูกแบบว่าฉากกลืนไปเลยอะ คือแบบว่าชุดหรือไม่ด้วยความที่ไม่รู้ว่าชุดแสงหรืออะไรก็ไม่รู้อะแต่ผมดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบ เหมือนมันดูกลืนๆยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วก็ อีกอย่างนึงเลยคือ ยิงอยู่ว่า story ใน MV อ่ะมันเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแต่ในทางกลับกันแล้วอ่ะจุดที่ชวนแบบว่าชวนว้าวแบบดูแล้วแบบวู้หรือแบบว้าวเนี่ย ผมมองว่า มันยังไม่ว้าวเท่าไหร่ ในเรื่องของการ pan กล้องหรือว่าการโฟกัส กล้องไปที่ mem เมมอ่ะ ผมมองว่าบางคนอ่ะมันยังไม่ถูกโฟกัสหรือว่า อะไรดีเท่าไหร่นะ ซึ่ง พอรวมๆแล้วอ่ะ ถ้าให้หักลบกลบคะแนนแล้วอ่ะ MV นี้ถ้าให้10อ่ะ ผมให้ประมาณ 6.5 คือ เป็น MV ที่แบบว่าเพลงฟังง่าย เพลงฟังง่ายแต่ MV คุณภาพของ MV อ่ะผมมองว่าอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรเท่าไหร่ คือมันไม่ใช่ MV ที่แบบว่าดีหรือเลิศหรือแบบว่าโคตรโคตรเจ๋ง แต่มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ส่วนเรื่องความน่ารักของ member อันนี้ไม่ต้องพูดถึง อันนี้คือ10เต็ม10 100เต็ม100อยู่แล้ว ครับก็ ในส่วนของการรีวิวเพลง ชอบเธอมากกว่าเมื่อวานก็ประมาณนี้ครับ เป็นรีวิวกึ่ง reaction ก็เพลงออกมาเมื่อวันที่ 2 สิงหานะ ซึ่งตรงกับวันเกิดเกรซพอดีครับ ถ้าชอบ <coughs> คลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ